สวัสดีครับ เมื่อวันก่อนนะครับ ช่วงเย็นๆผมก็ได้ซื้อสินค้าไปนะครับกับทาง moomall วันนี้นะครับพอเข้ามาดูที่บัญชีจะเห็นว่าสถานะเนี่ยได้ถูก เลื่อนมาตรงที่ต้องได้รับแล้วนะครับ พอคลิกเข้ามาดูเนี่ยนะครับ ก็ไปคลิกดูสถานะจัดส่ง จะเห็นว่ามีแท็กของนี่บริษัทไปรษณีย์ไทยมาแล้วนะครับ แล้วก็ย้อนกลับไป ในส่วนของ moomall นะครับ เหมือนกันเลยครับ ก็มีแท็กมาแล้วนี่จาก Flash Express คิดว่าพรุ่งนี้นะครับ หรืออย่างช้าเนี่ยมะรืนก็น่าจะได้รับสินค้าแล้วนะครับ ซื้อจัดส่งไวมากนะครับ แล้วก็อีกสัก 2-3 วันผมก็ น่าจะซื้อสินค้าเพิ่มนะครับ ให้ครบ 120 MP ง่ายๆนะครับ ก็หวังว่าจะเข้าไป Insight กับคุณบุญชัยด้วยนะครับ ในวันเสาร์นี้ ก็ฝากไว้ครับ แอปนี้นะครับทำ120 MP ได้ไม่ยากนะครับ ใช้แอปใช้แพลตฟอร์มของคนไทยนี่แหละครับ เงินวนไหลอยู่ในประเทศนะครับ สวัสดีครับ